สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้มีเกมของ Apple Knight นะผม อ่าก็ต่อจากไพ่แล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเลยใครมีเกมอะไรอยากแนะนำให้ผมเล่นแนะนำมาได้นะครับย้ำว่าเป็นโมบายนะเออ พี่ <laughs> แนะนำ พี ซี มาก็ไม่รู้จะทำไงดี มาเรามาเล่นต่อดีกว่าเอิ่ม หนึ่งสองสามอ่ะสี่มาเฮ้ย อ้าว Coming soon มา
Nope.
เอ้าเกมเขายังทำไม่เสร็จเหรอ เอ้าใช่เหรอจริงไหมน่ะ อ้าว มาแล้วผมตัดคลิปไป